สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 24 สิงหาคม 2567 นะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้นะครับเอาพอๆกันนะครับตลาดนัดโคกระบือ หนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับตอนนี้มียามาไลฟ์สดใน Facebook แฟนเพจเดินดูวัวงามครับ Facebook แฟนเพจเดินดูวัวงามครับเขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเจ้าบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook นะครับ แจ้งวันหยุดนะครับมีอยู่จันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ไปเบิ่งกันนะ เอา ตัวที่คอกตัวที่18ตัวที่18นั่นไปเบิ่งคอกนี่ ที่25คอกคิว ครับเอาขึ้นรถกันหมดหรือเปล่า ครับ คอกคิว คอกตัวต่อนะครับ17นะครับคอกตัวต่อเนี่ยสีขาวนี่บ่รู้ เอาตัวที่33ตัวที่ คอกตัวที่นะครับคอกในห่างพะเยา24ตัวนะครับ ตัวที่24ของในห่างพะเยานะครับ ในห่างพะเยา สวัสดีพี่กบณัฐยากังแฮนะครับสวัสดีนะครับดูวัวนะครับอันนี้ ขอบคุณหลายๆนี่แวะมาให้กำลังใจนะครับ 24ของในห่างพะเยานะครับ คอกพะเยา คอกของ กอไก่นะตัวที่18นะ ก็เป็นสื่อ ครับ คอกนอนหนูนะครับ12ตัวนะตัวที่12นั่นนะ คอกเอ็นในห่างน้ำก็สื่อหน่อยจัง เราควรจะเห็นนะครับ1ตัวนะครับคอก A 16นะครับ15 16คอกตัว A นะครับสื่อหลายอยู่พี่น้องนะครับ คอกนอหนูในห้างน่านนะครับ15ตัวนะครับรวมๆเลยกันนะสิประมาณ300บ่ต่ำกว่า300ตัวนะครับมื้อนี้นะครับ อันนี้มาสวยยังไงนะครับเพราะว่าอันนี้ไปไทย ข้างโซนงัวก่อนนะครับ ในห่างกันกำลังตอน เพื่อนเนี่ย ในห่างกันกำลังต่อราคากันอยู่นะครับ
16,500เอาต่อรองกันไป
แสดงว่า16,000
หกทวนก็ว่าได้ขาดทุนอีกหกก็ได้ เอาขายได้ก็ขายบ่ขายบ่ได้ก็จูเบี้ยบาทแล้ว ไป
หมื่น
เอากันว่าได้ก็จูเบี้ยบาท
16,000 สูงประมาณ103ในห่างกำลังต่อราคาอยู่ เบิ่งกันนะนะสิได้กันบ่นะ สิจบกันบ่นะ นั่น โคมนั่นปลามันไว้20,000เนี่ย แม่ลูกนี่17,500ซั่นเวียดนามให้ ครับ โอ้เบิ่งพี่น้องนะ ควาย ยังมาถือคักถือแน่เด้ แม่ลูกลูกตัวผู้
ตัวนั้นหลายอ่ะ กล้วยชื่อแต่ว่า28,000
ในห้างเวียดนามกำลังต่ออยู่ ในห้างเวียดนามกำลังต่ออยู่
กำไรจากนี่ไปหาหัวมันจ๋ากันยังว่าได้ซื้ออยู่ มาขายเจอทั้ง
ห้างเวียดนามกำลังต่อ
อันนี้20,000ที่ขายอยู่
สิซื้อแต่แม่ตัวเดียวแต่ตัวเดียวนะหมื่น รอด20,000เนี่ยเวียดนามในห้างเวียดนามสิต่อรอด20,000นะ สูง135นะครับ
เอา25,000นะ อันว่า20,000บ่ได้
เวียดนามต่อ17,000โอ้17,000
ว้ายตัวเนี่ยขาย22,000อ่ะ นอกมาว่า
ในห้างต่ออยู่นะครับ
7,500 7,500
เบิ่ง
เท่าสี่ ทั้งแม่ทั้งลูกเท่าสี่
แม่ลูก24,000แม่สูง135เลยลูกไส้นะครับ
น้อยเขาว่า เจ้าลูก
สิได้ มื้อนี้ในห้างเวียดนามเขา30-40คนอยู่นะครับซื้อหลายอยู่นะครับซื้อหลายอยู่นะครับ แต่ว่าราคาอยากอ่อน
ขาย20,000
ครับ ป๋าเพิ่นสิขาย20,000แต่แม่นะพี่น้องแยกแม่ ในห้างเวียดนามมาให้17,000 17,000 ขวม20,000ไปขายเมื่อป๋าเพิ่นว่านะเบิ่ง ควายตัวละ20,000ครับ ในห้างก็สิเอา17,000 17,000อยู่
รุดแล้ว นั่นมันติดลูกมันหลายบ่ ลูกมันมาเขาไอ้วัน3,000นะ
เป็นวินวาบ้านนะครับ บ่ได้ออกเดือนหนึ่งครับ ค่าดำหน้าอยู่เดือนหนึ่ง ยังตัดสินใจ ในห่างเวียดนามให้18,000แล้วนะครับขยับขึ้นมาแล้ว 18,000ซื้อได้บ่ คิดคำนวณอยู่ 14,000 ครับ สาวน้อย สูง120 14,000นะครับ ออกเป็นควายเราเก่าแต่ว่าตัวดีอยู่นะเป็นควายอ่างนะครับ 14,000นะครับ นะครับ ผิวชมพู่สวยดิ ข้อกับสองอ่องอยู่นะครับอ่องข้อกับชัดเจนดีนะครับ เล็บบอนเล็บแต่งนะครับเล็บไปแต่งเอามานะครับ เป็นควายบ่ค่อยได้ย่างปานใดครับ เล็บอย่างนี้อ่ะ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะ
087 ครับ
087
802
802
4790
4790สนใจเข้ามาสอบถามนะครับ ส่วงก็ใส่ได้อยู่เป็นควายอ่างลึกนะครับเป็นควายอ่างลึก หลังดีข้อดีอ่างดีนะครับ หางอยากค้นหางอยากสั่นยังไงนะครับ ขนหางไม่ค่อยมี <laughs> นะครับไปเสริมสวยจังหน่อยนะครับขนหางไม่ค่อยมี ได้กันมันฉีดไปหน่อย สิฉีดไป ครับ ครับยังให้18,000อยู่ซ้ำเก่าอยู่นะครับเวียดนามยังให้18,000อยู่ซ้ำเก่าในห่างนะครับ ยังมาขยับขึ้นมาอยู่ ฉีดว่าฉีด ครับ ครับ จ่ายเงินช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับเวียดนามซื้อจ่ายเงินช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับ ครับ เดี๋ยวมินพายางไปหล่อเบิ่งทางพุ่นนะ เอาได้บ่
เต็มที่เท่าไหร่จะขาย เต็มที่เท่าไหร่จะขาย
ได้บ่ <laughs> 6,000ก็ได้16,000สูงประมาณ120บวกนะ15,000 14,000ในห่างเวียดนามให้14,000งัวสาวไอ้ควายสาวหน่อยนะครับ สาวน้อยสูง120บวกนะครับ120 125นะครับ 14,000สั่นนะครับ14,000ในห่างให้14,000นะครับ 14,000นะครับ 14,000ในห่างเวียดนามให้14,000ฉีดว่าฉีด ฉีดว่าฉีด
ตาม
ต่อหมดมืออีหลีป่ะ <laughs> ในห่างเวียดนามต่อหมดมืออีหลีป่ะ